สวัสดีครับ วันนี้มาชมนะครับ ยกฝูงนะครับผม เช่นเคยนะครับ
ยกฟูงนะครับ
มามาเร็วเลย ตอนนี้ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผม ชุดสีเบิกใหม่นะครับทำสีถังทำ ทู เค นะครับ รถเครื่องเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมครับ เปลี่ยนแค่ชุดสีนะครับแปดท่อเดิมนะครับ
ปลายท่อเดิมยางเต็มนะครับยางเหลือๆนะครับอ่าแกนโชคเอ้ยยางหุ้มโชคนะครับมีให้นะครับแกนใสๆนะครับ
ไฟติดหมดนะครับเดี๋ยว
ระบบไฟติดครบนะครับ
ติดเครื่องให้ดู ครับผม
ครับไปแบบรวดเร็วนะครับค่ำนะครับ
คันนี้
ก็คันนี้เปิดราคาที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ
สี่สามนะครับ เล่มชุโรนครบภาษีขัดเกิน
เล่มชุดโอนครบภาษีขาดเกินนะครับ
นะ นี่
นอนนะครับ
ตอนนี้เปิดราคาที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ อย่าเพิ่งว่าแพงนะครับ รถคันนี้ชุดหน้าชุดหลังของ สองร้อย ไอ แอล นะครับ
ไม่มีนะครับ นอกจาก ในไทยนี่มีน้อยนะครับ
อะไรหายากครับ
นอกจาก นำไปซื้อที่ญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ครับ
น่าจะมากับรถประมูลอะไรอย่างนี้นะครับ
ต้องมาตามตู้นะครับ
เออมันแพงนะครับ แล้วก็ชุดสีโครงคันนี้รื้อประกอบทำใหม่หมดทั้งคันนะครับ
ชุดหน้าชุดหลังผมว่าต้องมีไม่ต่ำกว่าสองหมื่นนะครับ ชุดหน้าสองร้อย ไอ แอล ชุดหลังนะครับ เครื่องติดง่ายนะครับผมทำมาจบๆนะครับ ไฟติดทุกจุดนะครับผม คันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
หนึ่งห้าพันบาท
ทะเบียนสวย เลี่ยมชุดโอนครบนะครับ
ทะเบียนสวย
ภาษีเต็ม พร้อมโอนเปลี่ยนชื่อนะครับ ราคานี้ราคารวมส่งทั่วประเทศ นะครับผม
มามาต่อนะครับผม คันนี้นะครับ
เป็นเค้กร้อยยี่สิบห้านะครับ เอกสารศูนย์นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ก็ได้ครับพี่พี่พี่ที่ทักมาใช่ไหมครับ
เอกสารศูนย์นะครับ คันนี้ไม่ได้สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับอ่า
อ๋อได้ครับพี่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในคำก่อนครับพี่ครับ
มันสตาร์ทยากนะครับ แต่มันติดง่ายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมีคลิปแยกนะครับคันนี้ คันนี้
รถมันสูงนะครับคน
เดี๋ยวทำคลิปแยกนะครับ
<laughs> คนสตาร์ทเตี้ยนะครับ
เออคนสตาร์ทมันเตี้ยนะครับ สตาร์ทไม่เป็นนะครับ มันไม่ติดนะครับ มันเป็นสตาร์ทเท้านะครับ
ต้องให้พี่ชายสตาร์ทให้ครับ
เอ่อทำคลิปแยกแน่นอนนะครับ
แค่นี้
คลิปแยกมีนะครับมาดูช่องผมนะครับศิวกรชัยโยนะครับผม
อ่า อ่าคลิปแยกนะครับ นี่หน้าคนนี้นะครับ
นี่ครับ เอาสตาร์ทเลย
สตาร์ทเลยนะครับ เอา
เร็วๆมาดีครับ
ไม่ล้มครับไม่ล้ม
ไม่รู้หรอก
ไม่ล้มนะครับมันมันเรียกด่างนิดนึงครับ
อ่าประมาณนี้นะครับ
เอาลงกันเอาลงกัน
เก็บดับนะครับไป
สูตรได้นี่ครับ อ่าประมาณนี้นะครับ
อันต่อไป
ว่าจะเหยียบอันนี้ลง
โช้คหน้าโช้คหลังนะครับ เป็นโช้คเดิมนะครับแต่ว่าไส้แต่งนะครับ
โบโบเอาลงมึงไอ้
เป็นโมเป็นโช้คสูตรเรียบร้อยนะครับ
มึงลง
อ่า มาต่อคันนี้นะอ๋อคันนี้เปิดราคาไว้ที่
เก้าหมื่นเก้าพันบาท
เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปีสิบสองนะครับหัวฉีดนะครับ
พร้อมแข่งนะครับ
พร้อมแข่ง เป็นตัวหัวฉีดแล้วนะครับ
สองหัวฉีด
สองหัวฉีดด้วยนะครับ
เหมือนอาเชียนไดนะครับ
อ่ามาครับ
สองหัวฉีดราคา
อันต่อไปครับ
เก้าหมื่นเก้าพัน เอกสารศูนย์นะครับคันนี้ มาต่อนะครับ เป็นเอ่อ
เค้ก
เค เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ
คันนี้
อันนี้ก็ เค เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ นะครับ
รถสูตรเดิมแท้โรงงานนะครับผม โช้คหน้าแกนใหญ่นะครับ แกนใหญ่นะครับ
ช่วงหน้าแกนใหญ่ สูตรแท้นะครับ
พร้อม พร้อมโดดนะครับ ช่วงล่าง หนึบนะครับ
ช่วงล่างหนึ่งนะครับ อันนี้ได้รถสูตรนะครับ ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับ
เครื่องเดี๋ยวไม่ได้สตาร์ทให้นะครับคันนี้น้ำมัน
น้ำมันมันหมดนะครับผม มาต่อนะครับ เอ่อ คันนี้เป็น ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โมโนนะครับ เครื่องอาร์เอ็กซ์
สีถัง
แซด
ทำ ทู เค นะครับ
สีถัง ทู เค นะครับ เอ่อ เครื่อง อาร์ เอ็กซ์ แซด หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ เป็น
เอกสารเล่มเครื่องนะครับ
เป็นเล่มเครื่องนะครับผม
ไม่มีเล่มโครงนะครับ
อ่า ประมาณนี้นะครับ
แต่ถ้าจะเอาหน้าเล่มโครงก็ ทำไม่ได้นะครับ
อ่า
อันนี้เปิดราคาที่สองหมื่นห้าร้อยนะครับผม
สองหมื่นห้าร้อย บางคันไม่ได้สตาร์ทให้ก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีมัน เอ่อ น้ำมันมันไม่หมด เอ้ย น้ำมันมันหมดนะครับ
มาต่อไปนะครับ ตอนนี้รถบ้านนะครับ บังลมร้อยยี่สิบห้านะครับผม ไฟเลี้ยว ไฟผ่านด่านติดนะครับผม อันนี้เป็นรถปั้นใหม่ทั้งคันนะครับทุกอย่างเบิกนะครับชุดสีทำใหม่นะครับผม ทำสี ทู เค นะครับ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
เครื่องทำใหม่นะครับเป็น ห้าเก้าจุดห้า ชักห้านะครับก้านวายร้อยนะครับผม
เครื่อง ห้าเก้าจุดห้า ชักห้านะครับ
ดันโลนะครับคัน
ตัวเครื่องน่าจะมีประมาณเกือบ สองหมื่น ได้นะครับ เป็นคาบูเคเลียมนะครับ เป็นตัวคาบูนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นสตาร์ทมือแท้นะครับ เป็นไม่ได้แปลงสตาร์ทมือนะครับ สตาร์ทมือแท้เดิมโรงงานนะครับ
เดิมโรงงานนะครับ อันนี้ห้าหมื่นเก้านะครับถ้าใครคิดว่าแพงก็
ห้าหมื่นเก้าพันนะครับ
แพงจริงๆครับแต่ว่าไปปั้นเองได้นะครับผม
มันหมดเยอะกว่านี้นะครับเกินห้าหมื่นเก้าพันแน่นอนนะครับ
หมดเยอะกว่านี้แน่นอน มามาต่อไปครับ คันนี้เป็น เอ็น อาร์ โปรอาร์มนะครับผม ยางหน้าหลังเบิกใหม่นะครับเป็น Pirelli Rosso Sport นะครับผม แค่ยางก็สี่พัน สี่พันเก้านะครับรวมส่งตอนนั้นซื้อมานะครับผมท่อนะครับผม ท่อเหลียทั้งสิ้นนะครับปลายคาร์บอนจุก ไทเทเนียมนะครับผม เครื่องนิ่มๆนะครับผม เราทำงานเปิด
คันนี้เปิดราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถทำสี ทู เค ทั้งคันนะครับ หรือประกอบทำใหม่ทั้งคันนะครับ ท่อเลดนะครับ หม้อน้ำพรีเมียมนะครับ ไล่ของแต่ง ประมาณนี้นะครับ
อันนี้เจ็ดหมื่นเก้านะครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน ป้ายทะเบียนเลขสวยนะครับ เลขแปดแปดนะครับ ภาษีเต็ม คันนี้ก็ภาษีเต็มนะครับ
อันนี้เป็น ซี อาร์ เอ็ม สองห้าศูนย์นะครับ
ซี อาร์ เอ็ม สองห้าศูนย์นะครับ
อันนี้ขายไว้ที่
สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ
โช้ค upside down นะครับ เป็นเครื่องเดิมนะครับ สองร้อยห้าสิบ ซีซี สองจังหวะนะครับ
ท่อเดิมนะครับผมกระเป๋าเดิมยังอยู่นะครับ
กระเป๋าเดิมยังอยู่ ท่อเดิมยังอยู่นะครับ ล้อ ดี ดี หน้าหลังนะครับ
แต่คันนี้โช้คจะมีตำหนิโช้ครั่วนะครับ
มีตำหนิโช้ครั่วนะครับ
แล้วตอนนี้สตาร์ทให้ดูได้ครับน้ำมันหมดนะครับผมทีนี้แต่ว่าเครื่องติดง่ายนะครับ
เครื่องติดง่ายนะครับ รถทุกคันก่อนส่งนะครับ จะเช็คถ่ายคลิปก่อนส่งให้ทุกคันนะครับ
ไม่ได้ขี่นานนะครับ
ไม่ได้ขี่นานนะครับผม
อ่าคันนี้มาเร็วๆ เอฟ สองห้าศูนย์ แรลลี่นะครับ ปีสิบเจ็ด
คันนี้แสนเก้าพันนะครับ ไม่ต้องรีวิวอะไรมากนะครับ ไม่หมื่นสามนะครับ รถคันนี้ไม่เคยเข้าป่านะครับ ไม่มีรอยนะครับ ชุดสีแทบไม่มีรอย
เครื่องเครื่องนิ่มนะครับผม
เครื่องนิ่มระบบไฟติดครบนะครับ
อันนี้ครับ
คันนี้แสนเก้าพันนะครับผม
เก้าพันนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจ โทรสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง เอ้ยศูนย์เก้าสองนะครับหกห้าศูนย์ศูนย์สองเก้าสองนะครับ
อ่าหรือติดต่อเพจนะครับผม Facebook
นะครับ
แฟนเพจ Auto Used Car นะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ
อ่านะครับผม
เพจ Facebook add ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง นะครับ หรือจะมาดูรถเองรถอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ ในตัวเมืองนะครับ ก็
ถ้าใครจะมาก็โทรมาก่อนนะครับผม
โทรมาก่อนนะครับ จะได้เตรียมรถไว้ให้นะครับ มาดูรถนะครับ มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ
ประมาณนี้นะครับผม
ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ค่ำแล้ว สวัสดีครับ
ครับ